บ่จำเป็นบ่อยากมาจักดีในโฮงหมอนี่เนาะ
ยากันยุงกะบ่มี
มี
อยากนอน อยากนอนเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ผ้าห่มผ้าฮองกะบ่มี คิดฮอดห้องแอร์กูเด้ <laughs> โอ้ย จะแม่นซาดเด้ มึงจื่อ ขึ้นมาจองห้องพิเศษ เสือกเต็ม โอ้ย จะแม่นซาด โอ้ย พอได้จักเต็ม ซอรี่เด้ ซอรี่เด้สู บาดนี้สิพากันไปนอนไส ตาย ตาย ตายพอดี <sighs> ก็เมื่อยเด้ ถ้าแนวนี้ ตึกภายใน 1 อยู่ไสเนาะ บรรยากาศคือวังเวงแท้วะ โอ้ย ท้องกะฮ้องหิวข้าว อุ๊ย กูตื่นเบิด ตาเน่ามึง ป๊าดโต ตึกพิเศษน่ะเต็มพี่น้องเอ้ย สามชั้นน่ะเต็ม สิว่าแนวใดซั่นน่ะ กูเมื่อยเด้ <laughs> จบกัน กูสิไปนอนไสบาดนี้ หือ จะแม่นลำบากลำบนคัก มันต้องต้มโจ๊กเวลานี้นะ ต้องต้มข้าวต้ม โอ้ จบเลยสู โอ้ย เบิ่งดู คนนอนหั้นนะ นอนไป บ่ได้นอนดอกมื้อนี้นะ ภายใน 1 ป๊าดโต พี่น้องเอ้ย
นอนอยู่แถวระเบียงนะ
เฮานะบ่มีบ่อนนอน
ยืน จบ มันเป็นตาแจ้งกับมัน ตึกพิเศษเพิ่นบ่ว่าง สามชั้นน่ะบ่มีตึกว่างเลยติเฮ้ย บ่มีห้องว่างเลยติ
บ่ กูไปมาแล้ว กูอุตส่าห์ว่าสิมี กูจั่งว่าคนไข้ก็บ่ได้หลายเนาะ หลายห้องหั้นแหละ พัดลมอันฝนตกฮำสิมาเปิด มันสิบ่สาดหัวซะบ่นี่นะ พี่น้องเอ้ย มาอยู่ห้องรวมบัดนี้ อยู่ห้องรวมนะจักแม่นหยังโลด กูเมื่อยเด้ เป็นสิ่งที่ไม่ปรารถนา
มันทรมานมาก
แต่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ เด้นะ ขอเสียบนำลาวนะ ปลั๊กนะออกมาจากในรถแม่นบ่ นั่น ขอเสียบนำลาวนั่น
บ่ กูย่านมันซอดของลาว สาเหตุนะ
บ่ มันบ่ซอดดอก แต่ตุ๊กพัดลมที่มันสิซอดนั่น
อันนั้นแล้ว มันซอดพัดลม มันสิบ่ซอดของลาว
บ่
กูสิเสียเงินให้ลาวซื้อสายไฟ
กูหวาดเสียวเด้ เอาไปใกล้ๆ กูหน่อยดู
กูลืม กูติดไป ขอเสียบหน่อยเด้อ
เสียบห่างๆ เฮ้ย เออ มันได้อยู่ โอ้ กูย้านเด้มึง มึงเป่าแฮงเลยเดี๋ยวนี้ ยายนอนอยู่ เอ้า บ่ตายเสย
มันคันเอาขึ้นบ่ได้ พัดลมกับพัดลมเตี้ย
เฮ้ย ยาย
บ่ได้
ล่าสุดเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้นอน จบ
บ่มีตั่ง
เออ ต้องมีตั่งเลย บ่มี ต้องเป็นตั่งเฮาเอง
เอาขึ้นเตียง
ป้าตู้
ขึ้นเทิง โอ้ย อันนั้น อยู่ไปขึ้นเทิง
มึงปิดซะก่อนดู ดึงอันปลั๊กไฟนี่ไป
อยู่เขาแบบลิ้นชัก เอาเขาไปจำๆ เท้า ตู้เย็น เออ ตู้เย็น พัดลม
ขึ้นนอนนำแม่ เอ้า
ขึ้นนอนนี่ เอาตีนมานี่
มันนอนบ่ได้
โอ้ย นอนบ่ได้ก็นอน แล้วมึงไปนอนอยู่ไสซะ ไป
มันจะนอนอยู่ไสกันล่ะ
ไปโลดผู้เดียว หาจังได๋ ลาวเอาบีมาจับเอา เออ พ่อมึงลงมาส่ง
มันได้สิทธิ์นั้นทันทีพรุ่งนี้
มันหนาวบ่ เป็นเอาลงอยู่บ่ทางเทิง คอหักเจ็บ
พอดี พอดี
สูง
ยังเจ็บอยู่บ่
เจ็บบ่ เจ็บอยู่
ธรรมดาแหละ
มีเจ็บอยู่ บ่มีว่าจักเทื่อ
เปิดเบอร์ 1 นะ พัดลม
ไปโลด พามันไปนอนอยู่โลด ไปยัง นอนอยู่โลด ไปเอา
ชีวิตของการอยู่ที่โรงบาล ห้องน้ำอยู่ทางใดสู กูเหนียวกะโตเด้ อยู่พุ้น
ลอย อย่าเว้ายาก
สูเขาจะนอน
มื้ออื่นกูจะพอมึงลงไปส่ง มันเว้ายาก
ล่าสุด หาหม่องนอน <laughs> โอ้ยเนาะ
เฮ้ย ให้กูนอนในห้องแคบๆ กูมานอนในนี้สิดีกว่า
อ้าว บัดนี้อันนี้เป็นทางย่าง
อะไรวะ
ทางย่างอันคนอันออกซี่นี่เด้นี่
นี่นะ แค่นี้ได้เลย แล้วระเบียงนี่
ทางย่างคือกัน ทางย่าง รถจอดอยู่ไส อันนี้สิเป็นตึกฉุกเฉินพี่น้อง จักตึกใดเป็นตึกใด มันหลายเกิน ถุงไผ ถุงข่อยนั่นมีขวดยา อุ้ย มาเบิ่งทางนี้นะ มึงดูผู้คนนอนนะเต็มอยู่ พุ้นน่ะ ผู้มุ้งนะ มุ้งเขานะกางเต็มอยู่
สินอนในไสเขาเจ้าก็เนาะ
โอ้ย สงสารเด้
เฮาก็ยังสินอนในนี่พี่น้องเอ้ย
อ้าว ชีวิตกูทำไมลำบากลำบนอย่างนี้ นอนข้างหนึ่งนั่นแหละ ให้เขาเที่ยวลงข้างหนึ่ง
เจ้าสิว่าได้สิมานอนนำนี้แล้วนี่
เอ้า เจ้าสิให้เขานอนไส ย้ายมาตึกภายใน 1 พี่น้องเอ้ย เฮาอุตส่าห์ขึ้นไปหาห้องตึกพิเศษปะ ว่าสิได้นอนห้องแอร์ นอนห้องกว้างแหน่ พัดตอก บ่ว่าง โอ้ย จะแม่นสาด